สวัสดีค่ะ ในวันเด็กวันนี้นะคะ WorldGrow Organic Farm ชวนน้องๆ หนูๆ มาร่วมสนุกด้วยกันกับกิจกรรม ฟาร์มทัวร์สวนดอกไม้กินได้และสมุนไพรออร์แกนิคครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ชวนมาพบกับบรรยากาศ ธรรมชาติ และก็ความร่มรื่นที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้กินได้ และพืชผักสมุนไพรออร์แกนิคต่างๆ โดยในงานนะคะจะแบ่งเป็น สาม โซนค่ะ โซนที่ หนึ่ง นะคะจะเป็นโซนกิจกรรมเวิร์กช็อป โซนที่ สอง นะคะจะเป็นโซนฟาร์มทัวร์เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักกับพืชสมุนไพรและก็ดอกไม้กินได้ โดยการเรียนรู้นะคะเป็นแบบ self learning นะคะ หรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็โซนที่ สาม ค่ะ จะเป็นโซนอาหารและก็เครื่องดื่ม เมนูที่ทำมาจากสมุนไพรต่างๆ ต้อนรับทุกท่านอีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจกิจกรรม สามารถจองเวิร์กช็อปล่วงหน้าได้ที่ at WorldGrow Shop รับสิทธิ์ส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ทุกกิจกรรมนะคะ แล้วพบกันค่ะ